สวัสดีครับ วันนี้ผมจูนิโอ จำได้เปล่า น่าจะจำไม่ได้ฮะ
แฮ่
วันนี้ผมอยู่กับคุณไนท์เรอร์ครับ
ครับผม
เสียงหน่อยไหน
สวัสด
ครับ
สวัสดี
ครับ
<laughs>
หลังจากฮะ
ก็
เก็บเวลมาได้ประมาณ เอ่อ เกือบเกือบเดือนฮะ
โอ้ ยี่ห้าครับ เลเวลเขายี่ห้าดูเลเวล
ครับยี่ห้าแล้ว
ดูเลเวลกูดิ
ฮะกากฮะสิบเก้า
สัตว์เอ้ย
คอยให้ผมซื้อของให้ฮะไอ้ให้ให้ผมซื้อของให้ฮะ ฮะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
หมด หมดเดี๋ยว ไม่ให้แล้ว หายาก
อืม
ผมยังกากๆอยู่ฮะ รอเวลมันเยอะๆก่อนนะ เห็นคนอื่น เทพโอ้
เดี๋ยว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 เขาพูด
เวลแค่นี้ฮะ
เดี๋ยวพูด
ด่าแล้วก็เน็ตเงี้ย เฮ้ยยี่นเหมือนตีเนี่ย
อะไรอ่ะ
วันนี้ก็จะมาทำกิจกรรมยามว่างฮะ ในเกม Dragon Nest ครับ ไม่มีอะไรทำ
ไม่มี
ตอนแรกก็
ผม
กะจะ cast เกมกับคุณเฮอร์ไนท์ฮะ
อ่า
แต่ว่า น่าเบื่อฮะ มาหาอะไรทำใน Dragon Nest ด้วย ซึ่งมันเป็นเกมออนไลน์ มันจะคุยกับใครก็ได้ฮะ ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะ
อืม ใช่ใช่ใช่อืมใช่
แต่ไอ้ที่นี่ก็ม่อแหละสาวฮะเนี่ยครับ
<laughs>
เดี๋ยวมันเดินเดินนะผมอยู่เดี๋ยวเจอสาว
เฮ้ยผู้หญิง
น่ะ
โอ้เลยไปสามสิบไม่เอา
ฉันขาดคำเลย
เอามึงอยู่ไหน
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
น็อต
อะไร
เนี่ยคนเนี้ยเสื้อขาวอ่ะเนี่ย
โป้งเอาเหี้ยหลงทาง อยู่ไหนวะ
อยู่สะพานเด็กควาย
ฮะ
สะพาน
เอาละ ไหนวะอ๋อ ยี่แม่งหลงทางอะเซิร์ฟหนึ่งแม่งคนเยอะ channel หนึ่ง
หมดแล้วชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราใครแบบอ้อไปสัด
คุยเอาไอ้สัตว์ไม่ฟังกูเลย หลงทางอีกต่างหาก อ๋ออยู่นี่
วันนี้เรามาโชว์
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยตกใจนึกว่าตกน้ำเนี่ยแม่
เรามาโชว์สเต็ปการเต้นแบบกินเกรียนอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวได้ไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเปิดเพลงก่อนเอาเพลงอะไรดีวะ เพลงอะไรดี
แล้วแต่
ไอ้เดี๋ยวนึกก่อนพูดพูดพูดอะไรไปก่อนนะหาเพลงก่อน หาเพลงก่อนพูดอะไรไปก่อนก็ได้
เอ่อในช่วงนี้นะครับก็ทำไมผมถึงเลเวลสิบเก้าแล้วก็ ทำ quest ใหญ่ๆหมดแล้วนะแล้วมันก็ quest ต่อไปก็คือต้องไปที่เรือนั่นแต่ว่าเลเวลยังไม่ถึงก็ต้องไปเลเวลยี่สิบสี่นู่น ซึ่งเออที่มาทำนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะมันเบื่อ ไม่มี quest ใหญ่ๆทำอ่ะเลเวลก็ขึ้นยาก กว่าจะเลเวลยี่สิบสี่แม่งก็กูกินแกลบพอดี
โอ้ตุก
ทำไมต้องเล่นตัวเหมือนกันด้วยเนาะ แต่ก็ยัง
ใครเล่นแบบกูมึง
อะไร
มึง
กูกูเลือกเว้ยควาย
มึงมึงจะคุยอะไรวะ
คุยเหี้ย
ไม่ไม่อย่ามาเกรียนแถวนี้ไม่เอา
เจ้าตรงนี้ป่ะล่ะไอ้สัตว์มึงจะเอาตรงนี้เลยป่ะล่ะ
อ่ะพร้อมยังเดี๋ยวเพลงอ่ะอ่ะยืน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 
อ่ะ เอาแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคอ่ะ
นับหนึ่งสองสาม
อ่ะไอ้เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน เปิดเพลงก่อน โอเค
นับหนึ่งสองสามอ่ะ
ไปรอกันรอกันอ่ะยังไม่ขึ้น
เปิดดังๆเลยเปิดดังๆยังไม่ได้ยินเลย
โอ้ยบ้านกูเฮีย
เสียบหูฟังเลย
ดังพอป่ะ
ดังอีกดังอีกไม่ได้ยิน
พอป่ะ
เออ นับหนึ่งสองสาม
ไปกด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 ท่าเต้นท่าแรกก่อนเลย รอ
เปิดดังอีกนิดนึง ตื้อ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 
เอาละจะจะจะเริ่มนับแล้วครับ
ไม่รู้จะได้เสียงเพลงกันหรือเปล่า
เฮ้
เฮ้ย
ยังไม่ เฮ้
เฮ้ เฮ้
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 เฮ้ เอาเยี่ยขากันเลย
ไอ้สัตว์ขา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่
โอ้
ไม่ไม่ ไอ้เหี้ยค้างไอ้สัส เหี้ยเหลือเก้าวิไอ้เหี้ยไปเลย ไปกดแม่งตรงจังหวะเพลงไงมันค้างเนี่ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยค้างไงแม่งเลย
ฮูฮูฮูฮะ
ไอ้เหี้ยติดลม
ฮะฮูฮู
ติดลม
ฮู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 
ลมติดลม
ฮู
ติดลมเฮีย
เฮ้
รู้สึกว่าของ
ค่ะ
ชุดคุณนี่ดีหมดฮะ มีแค่ สี่อย่างอะ ที่ยังหืม
เฮ้ยผู้หญิง
เฮ้ยไอ้เฮียเอาไม่ฟังพูดเลย
เฮ้ยหนีไปไหนนี่เลเวลอะไร อย่ากระโดดสิ
ไอ้เหี้ยเหี้ยจำแม่งจำ
เลเวลยี่สิบสี่บาย
ไอ้กูจีบแล้วยี่สิบสี่กูยี่สิบสี่เหมือนกัน
ไอ้สัส ไปไป
ไอ้กูไอ้กูว่าเอ้ยนี่นี่
เลเวลเยอะแต่กูก็ห่วงไอ้สัส
จับมือจับมือดูจับมือ
เจ้าตรงนี้เลยไปเลยสัส
จับมือ
ฮะ
ไอ้อาวุธอาวุธบวกเก้าโชว์โชว์หน่อยอาวุธบวกเก้า
ก็นี่ไงบวกเก้าไปกะเนี่ยเท่ป่ะ
ฮะ อาวุธเวลสิบ อาวุธเวลสิบบวกเก้า
คุยอะ
ไอ้ไปไปนอกเมืองเนี่ยไปหาอะไรเล่นเนี่ย
เอ้ยว่าแต่มันไม่มีใครใช้ดาบโซ่เหมือนกูเลยเนี่ย
ฮะมันนิยมใช้เขาเปลี่ยนอาชีพกันหมดแล้วมีมึงนี่แหละ มึงเล่นเล่นอะไรนะพาลาดิน
กูเลยพาลาดิน
เอ้ไอ้กากไปละ
ไอสัตว์ เฮ้ยผู้หญิง ยี่สิบเก้าโหอากิระจังนี่เอง
ใครวะ
เคยเจอแล้วเฮีย
กระเทย
เฮ้ย
ไปจีบนี่ดีกว่าเนี่ย
เฮ้ยเลเวลสิบเก้าอู้ อันโย
ใครวะ
เฮ้ยอย่าแย่งกู
มีมีมียูมียูโกะสิบ
อันโย เฮ้ยตอบหน่อยดิ ไอสัตว์ยิงเหรอ
เซลเกินเนี่ยไม่ไม่ตอบ
อันโย ตอบสิ
จุด จุด
จบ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  ใส่คอดูดิใส่คอมึงดูมุมเนี่ย
เยี่ยนฟิวชั่นนะจ๊ะ
ใส่คอ
ออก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 แนวหื่นเลยเอ้ยเด็กดูเยี่ยออกมา
เออ
เด็กดูเยี่ย
เฮ้ยแต่มันไม่มองกูเลยเออ
เด็กดูละ นี่ตกตายแล้ว
เฮ้ย
นี่เราก็เนตเขาเอ้าไปไหนแล้ววะ เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
เฮ้ยเดินแล้วเดินแล้วเฮ้ย
เดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันโยอันโยอันโย เอาไอ้สัส
เอา ยี่เดินหนี
เดินหนีอ่ะ เฮ้ย
เดินไอ้หนีเว้ยหนีหนีเวล
เฮ้ยเฮ้ยอันโยอันโยอันโยต่ออันโย
หนีเวลเลย
อะไรเหี้ย
หนีเวลเลย
ใส่คอใส่คอ
ไอ้เหี้ยเด็กดูเซนเซอร์เซนเซอร์
ไปเลย มาใส่คอมึง
เอา เหี้ยไปไป อุ้ย
อ้าวมึงอยู่ไหนวะ
เอาหายไปไหนวะ
เฮ้ยผู้หญิงนี่โอ้ยจะไปยี่สิบหกแมว
มึงหลงก็กูเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหน
หลงนะ
กูอยู่บนหลังคา
โอ้โหยังไม่ได้เกมมีกี่หลังคาเอาเจอ
นี่หลังคาตรงนี้แหละเออใส่คอใส่คอ มึงใส่คอเลย
เออปัญญาอ่อนเลยเนี่ย
เออ
ไอ้สัส เฮ้ยกูไปเวลนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิไปไปทำด้วยกันไป
เฮ้ยเขาเวลอันนี้ไอ้ขึ้นเวลยี่สิบสี่ขึ้น
โอ้
ไปไปเก็บเวลไอ้หนู
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำมาพ่อ
<sighs> ขำเฮียวะ เป็นเฮียฮะ
<laughs>
นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้คุณไนท์อยู่คนเดียวนะผมจะไป
เอ้ยไปด้วย
เอ้ยเดี๋ยวมามานึง่
ไม
หาของก่อน
ขายพ่อไงสัส
ไปแล้ว
เฮียเขาไปแล้วอ่ะ จีบหญิงเฮ้ย รอก่อน รอด้วย ยี่หก สัตว์แล้วคนเนี้ย สิบห้าเฮ้ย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  กำลังโดนเลยอ่ะเฮ้ยรอด้วย ไม่รอกูเลย ไม่ อย่าไป
ระวังจีบไปจีบมาไป ไปเจอกระเทยเขา
เฮีย
ไปเจอดุ้น
เฮ้ยโอ้โหชุดว่ายน้ำโอ้โหเลเวลสามสองไปไกลกู เลเวลสามสองไปไกลไกลตีน
คุณไนท์ครับคุณน็อตฮะน็อตน็อต
ฮะ
ผมจะเตือนอะไรให้อย่างนึง
ว่า
เวลาจีบสาวอะไรเนี้ย เออส่วนมากอ่ะมันจะไม่ค่อยตรงหรอก
อืม
ว่าเออบางทีอาจจะผู้ชายเล่นแต่ แอป แอปหญิงอ่ะ
แอปหญิง โอ้หน้าตา
เออเวลา
หน้าตากวกจะหล่อดูดูดู
ดูตัวจริงนี่
ตัวจริงนี่แม่งหนีหมดเลย จีบใครก็ไม่ติดเลย
เออ
ใช้ดับฮะ
นี่ คุณแนะนำ
อ่ะ
ผัก ผักกาด
<sighs>
พูดไปคนดูจะจะรู้จักไหมเนี่ย
ชีวิตที่ไม่มี quest ทำนี่มันน่าเบื่อมากเลยอะ
ครับ
ต้อง
คุณก็หา quest ทำเลยครับ
เฮ้ยผู้หญิง
ไอ้เหี้ยน้ำวันมึงยิ่งจะ เป็นอะไรวะ
<laughs>
ในเรื่องแนวโตะตัวเหี้ยวะ จิระยะวะใช่ปะ
โอ้โหเต็มเลย เลเวลน้อยๆนะเลยดู ชื่อรุ่นใหญ่
ฮะ
ข้ากำลังฟังเสียงลมอยู่
โอ้ย
คุณน็อตเคยมีประวัติการจีบยังไงบ้างครับ เราให้คนดูฟังหน่อย
อ้าวก็ก่อนที่จะมา cast นี่กูก็จีบมาติดคนหนึ่งแล้วด้วยเกือบเกือบได้เบอร์
ครับ จีบเด็กฮะอายุสิบสอง
อายุสิบสองอ่ะ
โคตรเกลียน
กูอายุสิบห้า
เอาผู้ใหญ่ไม่ได้จีบเด็ก
รุ่นใหญ่เฮ้ยคุยด้วยดิ
เกลียน
อันโย เงียบ
ปึ๊บฮ่าฮ่าถึงแล้ว
เงียบหาพ่อไง แต่ก็เน่เน่ มัน ไม่ปงไม่ปิดอะไรเลยอะกระโปรงแม่งสามารถลอดใต้ไปดูได้นะดู อืม
อ่ะ มันมีมีไว้ให้ มีไว้ให้ สำหรับคนคนหื่นนะ
สำหรับคนหื่น <laughs> อุ้ยเลเวลสิบห้าอีกแล้ว โอ้โห
สร้างมาให้คุณคุณน็อตโดยเฉพาะเลยนะ
เฮ้ย สวยอีกแล้ว สิบห้า ไปไหนรอด้วย อะไรวะ รุ่นใหญ่แม่งยืนนิ่งเลย ใส่คอ
ผมว่าผมว่าถ้าเกมเกมนี้มันเปิดเปิดเปิดไมโครโฟนได้นี่ตัว
อืม
วันวันนี้ไม่ไม่ต้องเก็บเวลแล้วฮะ
<laughs> คุยกันทั้งวันอะอากิระแม่งยืนนิ่งเลยเฮีย
เออ เอ้แต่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 ผมว่ามันก็ดีอย่างนะมันได้รู้เลยว่าใครเป็นเพศอะไรอะไรอย่างนี้
อืม ก็ประมาณนั้น แล้วมันก็ใช้ Dragon Nest เป็นสื่อในการจีบ
อ่ะ